แชร์กันไปเลย เคล็ดลับดีๆที่ตั้งแต่เกิดมาพึ่งรู้ กับวิธีทำความสะอาดรองเท้าโดยไม่ต้องซัก แชร์ไปดิ วิธีทำความสะอาดรองเท้าผ้าใบโดยไม่ต้องซัก ดูขาวใสแถมเหมือนใหม่แบบดีต่อใจจริงๆ สาวๆหลายคน คงมีความโปรดปรานรองเท้าผ้าใบเป็นอย่างมาก เพราะไม่ว่าเราจะไปที่ไหน ใส่ชุดอะไร รองเท้าผ้าใบ ก็ดูจะเข้ากับทุกชุดที่เราใส่ไปซะหมด และด้วยความที่เราใส่รองเท้าผ้าใบบ่อยๆ จนมันเลอะเทอะจนดูไม่เข้าท่า ก็คงถึงเวลาต้องทำความสะอาดรองเท้าผ้าใบคู่โปรดกัน วันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆเอามาฝาก จะทำความสะอาดรองเท้าผ้าใบอย่างไร ให้สะอาดเหมือนใหม่ดี ไปดูกันเลย 1. ใช้แปรงขนนุ่ม ปัดเศษเลอะๆที่ติดอยู่ตามรองเท้าออกก่อน 2. ละลายน้ำยาซักแห้งเพียงเล็กน้อยกับน้ำอุ่น หรือจะใช้เบกกิ้งโซดาผสมกับน้ำอุ่นก็ได้ 3. ใช้ฟองน้ำหรือแปรงขนนุ่ม จุ่มน้ำที่ผสมไว้ เช็ดทำความสะอาดรองเท้าในบริเวณที่เลอะ ทั้งด้านนอกและด้านใน อย่าลืมแก้เชือกออกไปแช่น้ำยาซักแห้ง แยกซักต่างหาก 4. ใช้ฟองน้ำชุบน้ำสะอาดเช็ด 5. ถ้ายังมีรอยเลอะอยู่ ก็ให้ทำซ้ำขั้นตอน 3-4 อีกครั้ง 6. ตากแดดให้แห้ง แนะนำให้หาถุงเท้าที่สวมปิดเฉพาะเท้า ไม่โชว์ออกมานอกรองเท้า จะดีกว่าใส่เท้าเปล่า เพราะเวลาเหงื่อออก จะหมักหมมสิ่งสกปรกไว้ด้านใน ดูแลน้องรักกันให้ดีๆ เพราะไนกี้ไม่ใช่แค่รองเท้าแฟชั่น แต่ยังเป็นรองเท้ากีฬาคุณภาพ ที่ใส่ไปออกกำลังกาย หรือใส่ไปทริปลุยๆได้ดีอีกด้วย เครดิต pton&pdon.com อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกด like ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพ Health ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ